เชียร์ ฑิฆัมพรประกาศข่าวทายาทเรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวเชียร์ ฑิฆัมพรดารานางเอกสาวมากฝีมือที่ได้โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนานและมีผลงานสร้างชื่อเสียงมาอย่างมากมายเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพรมากความสามารถที่ล่าสุดได้ควงแฟนหนุ่มสุดหล่อไฮโซบิ๊กธนพลมาเปิดโมเมนต์คู่สุดอิจฉาพร้อมกับอัปเดตเรื่องแต่งงานและเคลียร์ชัดๆเรือนหอ200ล้านผ่านทางรายการดังโดยทางนี้เธอเองก็ได้เผยเรือนหอ200ล้านเอาไว้ว่าตอนนั้นเราแค่ไปดูที่กันเฉยๆมีความสนใจในที่ดินตรงนั้นมันต่อยอดได้เพราะทางบิ๊กเขามีที่ดินของเขาอยู่แล้วเราก็มีที่ดินเป็นของเราแต่มันเป็นจังหวะที่เราไปดูด้วยกันโดยพิธีกรถามเสริมอีกว่า ในคลิปคุณบิ๊กซื้อแล้วบิ๊กตอบว่ายังไม่ได้ซื้อซึ่งสาวเชียร์เสริมว่าสนใจแต่ยังไม่ได้ซื้อจากนั้นพิธีกรถามว่าแล้วคิดไหมว่ากี่ปีเราจะได้เห็นงานอบอุ่นซึ่งบิ๊กตอบไปว่าเท่าที่คุยกันอยู่ในช่วง 1-2 ปีแต่ยังไม่ได้เซตวันที่ทางนี้สำหรับเรื่องราวของการมีทายาทนั้นสาวเชียร์ตอบเอาไว้ว่าเหมือนคุยกันเป็นภาพกว้างๆประมาณหนึ่งก่อนค่ะเหมือนเราต้องจัดการงานของแต่ละคนเพราะเรานั้นค่อนข้างชัดเจนมองเหมือนกันไม่อยากให้มีทายาทสำหรับเชียร์มองว่า ตายแล้วชีวิตฉันจะรอด มาถึง 35-36 ปีมันเหนื่อยมากคิดแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วคือจริงๆไม่ได้มองภาพงานแต่งสำหรับตัวเองด้วยซ้ำปล่อยฟรีแลนซ์ฟรีเลยแต่งก็แต่งไม่แต่งก็ไม่เป็นไรแต่เรื่องมีลูกพอเริ่มโตมาชีวิตนี้พอมีความสุขก็แป๊บเดียวเองที่เหลือเหนื่อยๆทางนี้พิธีกรเสริมขึ้นอีกว่าคุณปู่คุณย่าเขาอยากอุ้มหลาน เชียร์ตอบว่าเคยคุยกับทางบ้านแล้วเราก็เห็นแหละว่าเขาคงอยากมีหลานแต่เขาก็เข้าใจเราถ้าเราตัดสินใจเขาคงรู้ว่าเราคิดมาดีแล้ว